เดี๋ยวผู้หญิงไปเลย
นี่ผมจะมารีวิวอาจจะเรียวปืน นี่ครับ นะครับทีสอง
เก็ตไหม
ก็ดูแชมป์ก่อนนะครับใส่ นี่นะครับ ธรรมดานะครับ นี่ แล้วก็มาดูสไลด์ครับ
เป็นเป็นดอกที่
อ๋อจำไม่ได้ ลูกกระสุน มันมี แล้วก็คนธรรมดาแล้วสิบ
อีเกน
หน้ากาก
เต็มเต็ม
จะว่าอะไรครับ
เรื่องเลย
ตรงนี้นะครับ ดูแล้วนะครับ ดูสีปืนนะครับ ดูครับสีปืน มีมีนะ
โลกา
ใช้ได้ใช้ได้
เกมเตี้ยนน่าเล่น
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ประเด็น หนูเขาเพิ่น มีรอยเจ็ดไหมรอยเจ็ดที่ไป ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นั่นนี่อันที่ว่าเป็นรถยนต์นะ เดี๋ยวหากิน มวยเลยอยู่ตรงนั้น จบกับตรงคนนะ
ใช้ได้อยู่วันนี้ใช้ได้อยู่นะครับ
อยู่ตรงคนเลย สองคน เราคนนี้
ครับไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ
แป้ง
มีทำไมล่ะครับ พ่อกันนะ
ถึงก็ถึงเราก็เด็กเลย
ทำไม
แล้วก็เซ็ต
นี่ก็ถึงเรื่องเดิมนะเรียกว่าเลยนะครับ เอ่อ
เดี๋ยวผม
เรียกว่า
ขอยกก่อนขอยกก่อน
เรียกว่าเอ็นสองร้อยนะครับสองหน่วย เรียกว่าเอ็นสองร้อยแล้วก็แล้วก็วอลเล็ตสามไอ สามหน่วย
เดี๋ยวเราไปได้
เดี๋ยว
อ๋อ
ใช้วอลเล็ตได้ครับ
ที่ไหนเราวะ ได้แล้วผม
ใช้ได้นะครับคนเนี้ย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วไก่ตัวเดิมไก่ตัวเดิม ก็ตายแล้วครับ
หยิบลามากันเลย ได้ไหม
มันก็ที่สวัสดีนะครับ
แต่ไปเลยแต่ไปเลย จะ ตายเออ เออ
ผ่านผ่านวิ่งผ่าน ก่อน
หนึ่งสองสาม
เวอร์คอนโอ้โหมันเต็งอีกแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งก่อน
โอ้
สองสองขอเล็กสิ แล้วมา แล้วขอเล็กสิ ขอนี่ดูได้ไหมครับคน
ไปเล่นต่อ
โอ้โห
โอ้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 
นี่แหละ ป้าไม่มา
มามาไหน
ปัง
มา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 
แย่แปด
เออนั่นแหละ
เห็นเบียร์
เจอได้เลย
มายัง
โอ้ย
เค้ก
เบสบอล
เดี๋ยวโห ของเพลงว่าแล้วนะ เพลงนึกว่าแล้วนะ
เป็นเด่นนะวะ มาเล่นเกม บาย สายย่อ โอ้ เอาคนบ้า
โอ้ยมานี่แหละ
ควายเอาเว้ยโอ้ย
ประมาณได้
ไม่แม่นเลย โอ้ย
เยอะ
ตายแล้วครับ
อยากกัน
สายเยอะ
โอ้ย โอ้ กี่โมง เป็นกี่โมง
โอ้
โอ้
นั่นนะ
สองสองถึงจะผมมา
โอ้ยเจออีกแล้วโอ้ย
จ้างไหน
ทับไม่ออก ชีวิตชีวิตเลยมาเคย ชีวิตแล้ว
ชีวิตเลย
ครับ
อย่า สักสิบนาที
ได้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 
ย่อไปย่อ ย่อ
โอ้มี
ย่อไม่ย่อย่อไม่ย่อ
ฮัลโหล ทำไร นี่เกม
โอ้ยดูจะทำมาแล้ว
ไม่ตาย โอ้
เออโอ้โหใช่เยอะ ตอนนั้นก็
ซองมึงไปซื้อมั่งเบี้ยมาลงเลย
ลุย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 
ไปเดี๋ยวเตียงเลย
ค่อยเหรอ
เดี๋ยวช้าง ช้างมาลง
ไป
โอ้โห
แม่งเบนลงไปเลยมั่งช้างมาลง
ไปเล่เล่ไปเดียว ช้างไปตั้ง ปลาร่องไปเล่เลย
เย้
เออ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 
ไอ้ยา
โอ้ย
ไอ้เดี๋ยวหรือ
ยาว
เอานั่งไหนดี มันได้นกรางวัลว่ะ
เอ้ยบ้านครับเก็บดอก เอ้ย
ไอ้ไอ้พึ่งก่อนพึ่งไอ้พึ่งสอง
บวช
ไป
ยอด
ตายอีกแล้ว
เออเต้นรถไป
มันก็ไม่จริงๆเลย
เต้นรถใช่ไหม
ไม่มากครับ มันเขาจะจริงใจผมเลย
เอาหมดเอาหมดโอ้ยเอาหมดโอ้ย
ตายละ
เรียบัดดี้
ไม่มีอ่ะแล้วออกนี่อะไรกันร้านนี่
เอาเดี๋ยวมาเรื่อยๆ
แต่นายจ้าบ้ารู้
โอ้ยโอ้มีดพ่อมึงตายไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเลย
อะไรนะอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะจะ โอ้มีดพ่อมึงตายเลยไอ้สัตว์ อืม
นั่นเรามาเป็นรุ่นมา เออ เล่นเล่น แล้วคนมาอันหนึ่ง
เดี๋ยวจะไว้มาดู
เดี๋ยว
ทำไมเจ้าบ้านเหรอ
นี่เจอบ้านตรงนี้
ทำไมเจ้าบ้านเหรอเจ้า
เด็ก อ๋อ
เด็กเด็กเป็นบ้านนี้
ไม่ นานแล้ว ไม่เล่นไม่ ไหนอย่าดอกบัวขาว โอ้โอ้ควาย หัวแตกแล้วก็นั่นนี่ แม่งมาตัวพันเลย โอ้ย ไม่เจอผมนี่ ไม่ใช่ ผมนี่มาก่อนนะ เราจะทำไม
ติดติดปิดแล้ว ติดปิดแล้ว ว่าตายอีกแล้ว โอ้จับครับ
โอ้ยเฮียลุง
น้องขอเล่นเป็น อีกตานะครับเขาจะไปละ ไม่นะนะ ด่านไปนะไปนะก่อน ด่านอะไรดีด่านนี้แล้วกัน ได้ครับ อะไรวะ เอานะ ไม่มีใครเลย หาห้องก่อนดีครับ อะไรครับโอ้ก็แล้วครับ ยังไงเล่นครับไม่มีอะไรทำ โอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหน หลังให้หลังให้ หลัง
เออมามา
หลังกู
เด็ก
หลังกู
ตามเพื่อน
โอ้ยอะไรน้องตาย ตายแน่นอน โอ้ย ก่อย ต้องตามกูอีกแล้ว
เอาเหลือเกิน
น่าลาไม่น่าลาไม่ต้องตัดตอนแรกทุกทีเลย แล้วจะเกิดข้างบน พูดเลย
แล้วนี่มาแล้ว โอ้ทำเพื่อนเพื่อน
เอาคนล่าง
แต่รุ่นมาเลย
เอาไว้
ไอ้สัตว์โอ้ย นี่
ไม่เจอ เออ
ยันหนึ่งบาทยันหนึ่งบาทอุ้ย
เอา
โอ้ยครับ
น่าจะแล้วเนี่ย
ดูจังเร่งเว้ย
เฮ้ยมาแล้ว
แตกแตกแตก
หัวหลบหัวหลบหัวหลบ
หน้าแรงตรงเนี้ย
ยิงไก่เล่นยิงไก่เล่น สวย เก่งมากสัตว์ไก่
โอ้โห
ไหนที่ไหน
จำ
โอ้ยอยู่ไหนอยู่นี่
นี่
เออแม่เกมไม่เรื่องเลย <laughs> ตายแล้ว เดี๋ยวเอาคนนะโอ้ยมาแล้วมามา มา
เก็บ
นี่ อยู่นี่
เดี๋ยวมา
อยู่นี่
เก็บเจอ
จะแดงรู้
รีบเหรอ เล่นมีดเหรอ เล่นมีดเหรอ เล่นมีดเหรอเล่นมีดเหรอโอ้ยหน้ากูก็มี หน้ากูก็มีหน้ากูก็มี
อ่ายังไง แดง เด็ดแทงเขาไป
โอ้ยโอ้ยสัตว์โอ้ยเพื่อน ไม่ใช่เพื่อน นึกว่าเพื่อน แม่ง
โอ้ย ความแรงเป็นรอย
ว่าทุกคนครับ
ไอ้สัสทำไมวะ
แล้ว
กลางอากาศ
แบบแม่นครับแม่นมากแม่นมาก แม่นแล้วเราเฮียคิดตะกดโดนไม่โดน
บ้านนะ
ที่เรายิงโดนไม่โดนอ่ะ
เวลาจะหมด
แค่นั้นแหละ เห็นไหม เขาตายแล้ว แรงมาก
ไอ้เต็มไอ้เต็ม
อ่ะเดี๋ยวหน่อย
ตัวพี่เยี่ยมมาก อันนี้กำลังมาแรงครับตัวเนี้ย คือแนะนำซื้อให้ใช้นะครับ แล้วผมแนะนำซื้อยกไว้เลย แล้วแหละได้เลย
โอ้โหแต่
ก็
เอาแล้ว
ไพ่นี่
โอ้ว้าวไอ้เหี้ย ไม่รู้
โอ้ย ไกล ไอ้เหี้ยขี้ไก่
จันดึงครับ จันดึง โอ้ย ไม่เห็น
มาเลยก็มามาเลยมามาเลยมา มาเลยมา
ไปหน่อย
ไม่บอก อย่าล่ามมา
อ๋อ
กูไม่เคยตาย
เลย
กูแทง
โอ้
เลย
ไอ้กู
นี่
โอ้มาเลยติดแล้ว
เอาไว้
ไปก่อนไปก่อนก่อน เออ ไอ้คอร์ด หัวแตกครับโอ้ย โอ้ยจบ ว่าเก็บไว้ตรงนี้แหละอันธพาล อันธพาลถูกแล้วผิด
หน่อย ไอ้ไหนคือ
เรน เด็กมันเล่นที่ว่าสามคู่
เห็นไหม
เดี๋ยวหน่อย
โอ้ ล่าแล้ว
โอ้
เดี๋ยวหน่อย
ทุกคนเลยนะครับ
เดี๋ยวหน่อย
เออ
กูตีรูอ่ะมึงแบบ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่แตกเว้ย
เขาบอกปากคูไม่รู้ไหมมัน
คอย
มันน่ะไม่รู้
คนที่โดนโอ้ยเออ
ปากคูไว้ เขาเรียกปากคูไว้
โอ้ย
ไอ้ก่อนถึงน้ำร้อนนะ เจ๊กูป้าป้ามา
ไม่เลย
ไป
ไปแล้ว
ไปเดี๋ยวไปแล้วนะตกไป
โอ้ย
ไปเลย
เดี๋ยวหน่อย
โอ้ย
โอ้ แบบนั้น
ลองซื้อที่บ้าน
แข็งกัน Barrett จะหนักแน่นกว่ามันจะดัง หนักแน่นกว่า Barrett นี่ปิดแล้ววางอะไรเนี่ย
ว้า
มันจะปิดเลยทำมาเล่นนะ
อะไรวะ ยิงปืนแล้ว
ยิงตรงนี้ยิงไหม ยิงข้างหน้าข้างใน
ไม่ไม่
ยิงตรงนี้ว่าน่ะตรงนี้ปืนเองว่าแล้ว เองว่านั่นละปืนดีว่า
อ่าลง ยา วันนี้ไง วันนี้ไง ได้ไม่ได้ ไม่ยา
โอ้
ผมไม่อยู่
สารสาร
ลงตรงนี้เลยอ่ะ
สาร
เล็กรู้
สารแต่
เด็ก
ไอ้นี่ไอ้นี่ยังแรงเลยเนี่ยเออ
นี่มันทำเหมือนเด็ก
น้องยังนอน
ไม่แรงว่ะ
โอ้ย ไม่ได้ว่าในตัวนี้เอานี่ไม่ได้ สาร
ไม่แรง
ไม่
ว่ามองตาย
นี่เด็กเดียวตาย
เดี๋ยวไม่ตาย
ตาย
โอ้ไก่ฟัน
เดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ตายเรียบร้อย ถ้ายิงแก่ๆโซ่แบบเลยว่า ถ้ายิงแบบแก่ๆแบบอัดเออมันนี่ยิงแก่ๆอัด
เลยแล้ว Barrett อีกแล้วจะ Barrett อีกแล้ว
พันนี่พันนี่พัน
เก็บ Barrett เก็บ Barrett เก็บ Barrett มันขับมันมากกว่า ใช่ Barrett มันหนักกว่าไอ้ตัวนี้มันเบากว่านะครับ ชื่อเขาอ่านไม่ออกได้โอ้โหเรียกว่าทีสองแล้วกัน
เอ็มเจ็ด
ทีสองที
บีเอ็มเจ็ดนี่
ทีทูแล้วก็ทีสองแล้วกันครับตัวเนี้ยเรียกสั้นๆเรียกเลย เรียกง่ายเลยเรียกว่า Barrett สอง ชื่อมาจากกันนะ
มึงจำไปแล้วไหม
โอ้ยแม่แม่แม่ศูนย์บอด
เดี๋ยวไป
จะไปกิน
หัวเนาะหัวหัวหัวเนาะ หัว
ว่าว่าไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็นี่เหรอ
ก็เดี๋ยวเล่นเลยเลย
โรย
ว่าไม่กระเด็น
ข้อตัวละข้อตัวละ
เอาไม่ได้
ยัดไปแล้ว
เตนี่เตลูกโล
ตึ้งเดียวเปลี่ยน
ได้ ได้อยู่ประจำโอ้โห
มาเอาวิ่งเลย
ไม่นัด มันไม่นัดอีกโอ้
หนึ่งสี่ห้า
ยเก้าศูนย์
สี่
โอ้ยเซ็กซี่เลย
ท้อง
ไม่ได้จะมาเลย จะมาเล่นแล้ว ไม่บอกว่าเดี๋ยว
โอ้ยสามตัวสามตัว
บอกมาเล่นแล้ว
ครบร้อยยี่สิบพอดีครับ
เดี๋ยวก่อน
ผมก็จะไปนาคลิปนี้ครับขอบคุณครับโปรดฝากติดตามช่วยด้วยนะครับ ร้านรีไปก็บอกมาด้วยครับ